เมื่อครูพยาบาลต้องปราบปีศาจใน The School Nurse Files The School Nurse Files ครูพยาบาลแปลกปีศาจป่วน ซีรีส์แนวแฟนตาซีที่บอกเล่าเรื่องราวของความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งครับ โดยมีครูห้องพยาบาลอย่างอันอึนยอง ครูสาวที่มีพลังวิเศษตั้งแต่เด็กครับ ดวงตาของเธอเนี่ยสามารถมองเห็นปีศาจได้ ซึ่งความสามารถอันน่าทึ่งนี้แหละครับ ก็เลยส่งผลให้เธอต้องมีหน้าที่ช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียนมัธยมดังกล่าว ที่เจ็บป่วยจากปีศาจด้วยอาการต่างๆครับ โดยเธอนั้นจะมองเห็นปีศาจได้ในรูปแบบของเจลลี่ที่ถึงแม้ว่าถ้าเกาะบนตัวแล้วจะไม่ทำอันตราย แต่ถ้ามีการปนเปื้อนบางอย่างเข้าไปอาจจะอันตรายกับมนุษย์ทันทีครับ และนั่นก็ส่งผลให้เธอกลายเป็นครูที่มีบุคลิกค่อนข้างแปลกครับ เพราะเธอมักจะใช้ดาบของเล่น ปืนบีบีกัน ไล่ยิงไล่แทงกับอากาศอยู่เสมอครับ เนื่องจากเธอต้องกำจัดปีศาจเยลลี่นั่นเองครับ ซึ่งนักแสดงนำอีกหนึ่งคนที่รับหน้าที่บอกเล่าเรื่องราว ความป่วนในรั้วโรงเรียนครั้งนี้ก็คือฮงอินพโยครูสอนวิชาภาษาจีนครับที่เป็นหลานชายเพียงคนเดียวของผู้ก่อตั้งโรงเรียนมัธยมแห่งนี้ โดยนอกจากความใจเย็นอ่อนโยนขี้อาย และมีน้ำใจของฮงอินพโยแล้วนะครับอีกหนึ่งความสามารถพิเศษก็คือ แกเป็นมนุษย์ที่มีพลังพิเศษเป็นเกราะป้องกันภัยให้รอดพ้นจากอันตรายที่เกิดจากเหล่าปีศาจได้ครับนอกจากนั้นฮงอินพโยยังสามารถมอบพลังให้กับอันอึนยองได้ครับและนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ทั้งคู่ต้องร่วมมือกันปราบปีศาจในโรงเรียนครับ ความน่าสนใจของ The School Nurse Files น่าจะเป็นการเล่าเรื่องที่ค่อนข้างแปลกแตกต่างจากซีรีส์เกาหลีทั่วไปนะครับ รวมถึงการนำเอาคอมพิวเตอร์กราฟิกมาประยุกต์ใช้ได้อย่างน่าติดตามตลอดทั้งเรื่องครับ โดยในแต่ละตอนเนี่ยเราจะเดาไม่ออกเลยครับว่าท้ายที่สุดแล้วตัวเรื่องจะจบลงอย่างไร เพราะแม้ว่าทั้งสองตัวละครจะสามารถกำจัดปีศาจได้ในตอนแรก และก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะคลี่คลายนะครับ แต่ต่อมาจะมีเหตุการณ์บางอย่างครับที่ทำให้ปีศาจเหล่านั้นกลับมาเรื่อยๆครับ โดยนอกจากทั้งสองตัวละครอย่างอันอึนยองและก็ฮงอินพโยต้องพยายามช่วยกันหาคำตอบที่ถูกปิดบังเอาไว้ในห้องใต้ดินของโรงเรียนนะครับ เพราะดูเหมือนว่าห้องใต้ดินเนี่ยถูกปิดเอาไว้เป็นเวลานานครับ แล้วมันก็เต็มไปด้วยปีศาจเจลลี่ที่เป็นต้นเหตุให้โรงเรียนมัธยมแห่งนี้เจ็บป่วยและก็เกิดความวุ่นวายเต็มไปหมดครับ สำหรับซีรีส์เรื่อง The School Nurse Files นะครับเตือนเอาไว้หน่อยนะครับว่าถ้าใครมีอาการ trypophobia เนี่ยหรือว่าโรคกลัวรูเนี่ยแนะนำครับว่าเผื่อใจเอาไว้หน่อยก็ดี เพราะว่าปีศาจบางตัวในเรื่องเนี่ยทำภาพออกมาก็น่าขนลุกมากครับชนิดที่เรียกได้ว่าอาจจะต้องกรีดร้องออกมาเพราะว่าภาพคอมพิวเตอร์กราฟิกที่ดูสมจริงมากครับซึ่งซีรีส์ The School Nurse Files นะครับออกอากาศทาง Netflix ครับความยาวทั้งหมด หก ตอนนะครับตอนละประมาณ ห้าสิบ นาทีครับโดยใครที่เบื่อการติดตามซีรีส์เกาหลีที่เต็มไปด้วยเรื่องราวความรักอะไรแบบนี้เนี่ย The School Nurse Files น่าจะเป็นเรื่องที่ควรค่าแก่การติดตามมากๆแล้วครับ เพราะนอกจากเรื่องจะแปลกแหวกแนวแล้วจำนวนตอนก็ไม่ได้มากมายนัก เหมาะสมกับคนที่มีเวลาในการดูซีรีส์ไม่มากเท่าไหร่นะครับ หก ตอนจบเท่านั้นเองครับ นี่เลยครับ The School Nurse Files ครับ
아, 그냥 다들 졸업해버려.